ครับ สวัสดีนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะครับ เปิดหน้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเรื่องของการหาหรมโดยวิธีการตั้งหารนะ มีทั้งหมด แปด ข้อ เดี๋ยววันนี้ครูจะทำให้ดู สองสาม ข้อเนาะ สองสาม ข้อนะ เดี๋ยวทำให้หมดนักเรียนไม่ได้ไม่มีอะไรทำนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าแต่ละคนอาจจะทำไม่เหมือนครูนะ อาจจะคิดไม่เหมือนครูหรือมีวิธีอื่นนะ อาจจะใช้ตัวหารอื่นนะครับ ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูของวิธีของครูทำเนาะ โอเค ข้อที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ด และหนึ่งร้อยสามสิบห้านะ หาหรมของ ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ ครูก็ตั้งก่อนนะอ่ะ ตั้งตัวเลขก่อนนะ ตั้งหาร อ่ะ ตั้งหาร ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ จำนวนที่นักเรียนจะนำมาหารนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ครูบอกแล้ว ไม่จำเป็นต้องจะเป็นจำนวนเฉพาะนะ อาจจะ อ่ะ อย่างข้อนี้นะ ดูซิว่าแม่อะไรนะ จำนวนอะไรที่มันหาร ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลงตัว อย่าง ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เวลาเราท่องสูตรคูณ เราก็จะท่องท่องแม่อะไรบ้างที่เจอ ยี่สิบเจ็ด นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่สามใช่ไหม สามคูณเก้าได้ ยี่สิบเจ็ด หรือ เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด นะ อ่ะ แน่นอนว่า สาม กับ เก้า เนี่ยหาร ยี่สิบเจ็ด ลงตัวนะ แล้ว สาม เนี่ยหาร หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลงตัวไหมนะ เก้า หาร หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลงตัวไหม อ่ะ นักเรียนก็ต้องลองนะ ลองไปคิดข้างนอกก็ได้ แอบคิดข้างนอกนะ ตั้งหารข้างนอก อ่ะ ครูลองแอบ ครูลองแอบคิดก่อนว่า สาม เนี่ยมันจะหาร หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลงตัวไหมนะ นะ ครูแอบคิดตรงนี้นะอ่ะ ครูเอา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตั้งนักเรียนนะ แล้วหาร เอา สาม หารนะ สาม อ่ะ สาม สาม หนึ่ง สาม สามอะไรได้ สิบสาม สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง นะ ได้ สาม สี่ สิบสอง นะ ลบหนึ่ง ทด อ่า ลบกันเหลือหนึ่งใช่ไหม ลบกันเหลือหนึ่ง ชักห้าลงมา นะ เป็น สิบห้า สามอะไรที่ สิบห้า สาม สาม ห้า สิบห้า อ่ะ แสดงว่าสามหารหนึ่งร้อยสามสิบห้าลงตัวได้ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะใช้แม่สาม โอเคไหม เราใช้แม่สาม อ่ะ เป็นแม่สาม สามอะไร ยี่สิบเจ็ด นะ เมื่อกี้หารไปแล้ว สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สาม คูณ สี่สิบห้า นะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ เก้ากับ สี่สิบห้า ยังหารต่อได้นะ ยังหารต่อได้นะ หารต่อได้ อ่ะ ใช้แม่อะไรนะ แม่สามได้ไหมนะแม่สามได้ไหม แม่สามได้นะ แต่ครูขี้เกียจแล้วอ่ะ หาหลายรอบนะ ครูขอใช้แม่เก้าเลยได้ไหมนักเรียนนะ ขอใช้แม่เก้า อ่ะ ใช้แม่เก้า อ่ะเก้า หนึ่ง เก้านะเก้าอะไรได้สี่สิบห้าอ้าวท่องสูตรคูณซิเก้า เก้า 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 ห้า สี่สิบห้าใช่ไหมเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าอ่ะได้หนึ่งกับห้าหมดหรือยังนะจำนวนที่หารหนึ่งและห้าลงตัวมีอีกไหมไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็สิ้นสุดแค่นี้ อ่ะขีดเส้นสองเส้นนะอ่ะดังนั้น ดังนั้น ดังนั้น หอ รอมอของ ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ คือ อ่ะคือนะเราก็นำตัวหารนะคือนำสามกับเก้านะนำสามกับเก้านะ นำสามกับเก้าตรงนี้นะนำสามกับเก้ามาคูณกันอ่ะก็เป็น สามคูณเก้าเท่ากับนะสามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดนะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเราก็จะตอบยี่สิบเจ็ด อ่ะตอบ ยี่สิบเจ็ดนะตอบยี่สิบเจ็ด ขีดเส้นใต้สองเส้น อ่ะตอบยี่สิบเจ็ดอ่ะข้อหนึ่งนะง่ายๆไม่ยากเนาะ ต่อไปนะต่อไปอ่ะอีกข้อต่อไปเป็นข้อที่ อ่ะข้อที่ ข้อที่สามนะข้อที่สาม นะสามจำนวนบ้างนะลองดูสามจำนวนบ้าง ข้อที่สามอ่ะเราตั้งเริ่มที่ตั้งหารก่อนเลยนะ สิบสอง สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดนะนักเรียนเส้นจะได้ตรงและจะได้เรียบร้อยนะ จะได้เรียบร้อยอ่ะสิบสอง สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดอ่ะใช้แม่อะไรนะบางคนอ่าอาจจะบอกใช้แม่สามได้ไหมครูนะลองดูซิแม่สามได้ไหมแม่สองได้ไหมนะแม่สองนี่ได้อยู่แล้วเพราะว่าทุกจำนวนเป็นเลขคู่หมดเลยนะบางคนบอกไม่อยากใช้แม่สองนะใช้แม่อื่นได้ไหมอ่ะนักเรียนก็ต้องลองลองตั้งหารดูว่าอย่างอ่า สามเนี่ยมันหารสิบสองลงตัวมันหารสามสิบลงตัวแล้วสามมันหารหนึ่งร้อยสามสิบแปดลงตัวไหมเห็นไหมเออเราก็ต้องลองดูอ่ะเราครูจะเริ่มที่แม่ อ่าแม่สองแล้วกันนะแม่สองง่ายๆนะ เอาแม่สองง่ายๆนะเพราะทุกคน หารได้อยู่แล้วแม่สองใช่ไหมสองอะไรได้สิบสอง สอง หกสิบสองนะสอง หกสิบสอง สองอะไรได้สามสิบนะแม่สองง่ายๆมากก็คือครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นนะสามสิบ สองอะไรได้สามสิบนะก็คือครึ่งหนึ่งของสามสิบก็คือสิบห้านั่นเองนะสอง สองคูณสิบห้าได้สามสิบอ่ะต่อไปสองอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดอันนี้นักเรียนอาจจะต้องแอบมาคิดหรือจะคิดตรงนี้เลยก็ได้นะหรือจะตั้งหารหารตรงนี้เลยก็ได้หรือใครไม่ถนัดก็ นะมาคิดข้างนอกนะนะคิดในกระดาษทดนะสองหารหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้เท่าไหร่นะสอง หกสิบสองนะ ลบกันเหลือหนึ่งใช่ไหม กระจายแปดลงมาอ่ะสองอะไรได้สิบแปด สอง เก้าสิบแปดนะเพราะฉะนั้น อ่าสองหารหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้หกสิบเก้า อ่าต่อไปนะหกสิบห้า หกสิบเก้ายังหารต่อได้นะอ่ะจะใช้แม่อะไรหารต่อ นักเรียนจะใช้แม่อะไรหารต่อนักเรียนคิดสิ หกสิบห้าและหกสิบเก้า หกสิบห้าและก็หกสิบเก้า อ่ะใช้แม่อะไรหารต่อหกสิบห้าและหกสิบเก้านักเรียนคุณคุณไหมใช้แม่อะไรได้ ใช้แม่สามได้นะใช้แม่สามได้นะสามหารหกลงตัวสามหารสิบห้าลงตัวสามหารหกสิบเก้าลงตัวอยู่แล้วนะหกกับเก้า สามมันหารลงตัวนะเลขสองตัวนี้อ่ะก็จำนวนแรกก็จะเป็นสาม สอง หกอ่ะสาม ห้า สิบห้าใช่ไหม หกสิบเก้าแล้วได้เท่าไหร่อ่ะหารทีละตัวก็ได้สามอะไรได้หก สาม สอง หก สามอะไรได้เก้า สาม สาม เก้าอ่ะได้เป็นสอง ได้สอง ห้า ยี่สิบสามอ่ะสอง ห้า ยี่สิบสาม มีจำนวนไหนหารได้อีกไหมมีไหม นะ ไม่มีแล้วนะมีมีจำนวนนับใดที่หารทั้งสามจำนวนนับนี้ได้ลงตัวแล้วนะเราก็จะจบแค่นี้อ่าขีดเส้นจบสองเส้นใช้ไม้บรรทัดนะอ่ะ อ่ะเราก็จะสรุปคำตอบนะสรุปคำตอบดังนั้น ดังนั้น หอรอมอของ สิบสอง สามสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คืออ่าคือนำตัวหารมาคูณกันก็คือสองกับสามหา สองคูณสามเท่ากับหกนะสองคูณสามเท่ากับหกนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกอ่าตอบหก อ่ะ โอเคนะ อ่ะสองข้อน่าจะพอแล้วเนาะสองข้อเดี๋ยวข้อที่เหลือให้นักเรียนลองลองทำเองนะเหลือข้อที่เหลือข้อสองข้อสี่นะข้อห้าข้อหกนะแล้วก็ข้อเจ็ดข้อแปดนะไม่ยากนะการตั้งหารนะนักเรียนต้องฝึกทำบ่อยๆนะ ฝึกทำบ่อยๆเราจะได้ชำนาญนะ อ่ะโอเคสำหรับสัปดาห์ที่เก้านะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของการหาหอรมอโดยวิธีการตั้งหารนะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะขึ้นเรื่องของคอรนอนะคอรนอก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาหอรมอนี่แหละนะ ไป หาคอรนอแต่อาจจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะเดี๋ยวเราเราค่อยมาเรียนกันในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ